ใหม่ GPX ROCK ลองแล้วจะหลงร็อก เอ้ย หลงรักเลย หืม นี่เลย GPX ROCK มอเตอร์ไซค์ที่ให้มากกว่าแค่รถใช้งาน เพราะนี่คือ item ใหม่ของคนร็อกร็อกด้วยดีไซน์ใหม่สุดโดนใจ ในสีสันที่ใครเห็นก็ต้องหลงร็อกเลย สะดุดตาโดนใจกับระบบไฟส่องสว่างดีไซน์ล้ำสมัยแบบ Full แอล อี ดี รอบคัน ที่ไฟหน้าและไฟท้าย แฝงเอกลักษณ์แบบฉบับร็อกร็อกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ให้แสงสว่างคมชัด เพื่อความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ดีไซน์ล้ำๆในแบบฉบับร็อกร็อกครั้งแรกในรถครอบครัวที่มีเรือนไมล์แบบ Full Digital แอล อี ดี Meter เทคโนโลยีแบบพรีเมียม ที่มาพร้อมกับมาตรวัด บอกข้อมูลอย่างครบครัน กับฟังก์ชัน Setting แบบ Soft Touch Technology ที่เพียงแค่แตะหรือสัมผัสเบาๆ ที่ข้อความ Adjust และ Set ตรงบริเวณด้านล่างของหน้าจอเรือนไมล์ก็สามารถปรับตั้งนาฬิกา หรือเซตทริปการเดินทางได้ กับการออกแบบหน้าจอให้มีขนาดใหญ่ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในทุกการเดินทาง ล็อกอีกชั้น เพื่อความปลอดภัยให้คุณมั่นใจด้วยฟังก์ชันสวิตช์กุญแจนิรภัย ล็อกง่าย พร้อมม่านชัตเตอร์ปิดช่องสวิตช์กุญแจ เบาะนั่งสไตล์ร็อกหุ้มด้วยวัสดุเร้าอารมณ์สปอร์ต ที่ออกแบบมาให้มีดีไซน์เข้ากับตัวรถ กับทรงเบาะยาว นั่งกระชับ สบาย โดนใจทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน ท่อไอเสียดีไซน์เร้าใจ นี่แบบฉบับ GPX ROCK ที่ออกแบบมาให้มีโลหะกันความร้อนของท่อไอเสีย แบบชุ่มโครเมียม เสริมความพรีเมียมให้กับตัวรถ เสริมความมั่นใจในการหยุดรถด้วยระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกที่ขนาดจานดิส สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ให้คุณมั่นใจในทุกการเบรก GPX ROCK มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี กับระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง และเทคโนโลยีหัวฉีด GPX เอฟ ไอ จากแบรนด์ Delphi อเมริกา ให้สมรรถนะที่สนุกมากยิ่งขึ้น และช่วยลดมลพิษ การันตีด้วยการผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรโฟร์ รุ่นล้อแม็กมีให้เลือก สอง type ใน สี่ เฉดสี รุ่นล้อซี่ลวดมีให้เลือกได้ สาม เฉดสี โช้คอัพหลังตอบโจทย์การใช้งานแบบอเนกประสงค์ เพิ่มลูกเล่นในดีไซน์ที่ให้อารมณ์แตกต่างในแต่ละรุ่น Rock Elegant โช้คอัพแบบมี sub tank แต่งพร้อม Spring Sport ดีไซน์สีโครเมียม Rock Racing โช้คอัพแบบมี sub tank แต่งพร้อม Spring Sport ในดีไซน์สีแดง Racing Rock Sport โช้คอัพแบบ Spring สามารถปรับระดับได้ ห้า ระดับกับดีไซน์สี Anodized Silver GPX ROCK มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม type ได้แก่ Rock Elegant สีดำ สีแดง Rock Racing สีส้ม สีดำด้าน Rock Sport สีน้ำเงิน สีส้ม สีแดง สัญลักษณ์ของโลโก้ Rock เพชร ดีไซน์ด้วยวัสดุพรีเมียมที่ให้เหลี่ยมมุมในมิติรูปเพชร เสริมเอกลักษณ์ให้กับตัวรถ GPX ROCK มาพร้อมกับราคาเปิดตัวแนะนำขายที่คุณอาจคาดไม่ถึง Rock Elegant ราคาเปิดตัวแนะนำขาย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท Rock Racing ราคาเปิดตัวแนะนำขาย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท Rock Sport ราคาเปิดตัวแนะนำขายเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมให้คุณสัมผัสกับความร็อกได้แล้ววันนี้ ที่ตัวแทนจำหน่าย GPX กว่า สามร้อย สาขาทั่วประเทศ
G P X.